ใน แหล่งที่มาของความรู้เนี่ย ก็มาจากการเคลื่อนไหว เหมือนกับมาที่มาของไฟมาจากการหมุนของ ไดนาโมไฟฟ้ามาจากการหมุนของการ เคลื่อนไหวของน้ำกระแสน้ำ มาจากการเคลื่อนไหวของไฟ เช่นเอาไฟมา ต้มน้ำเอาความดันของน้ำมาหมุนไดนาโมนี่นะ หรือเอาแรงของ นิวเคลียร์มาหมุนเครื่องหมุน ให้มันมีพลังขึ้นมา พอมันพลังตัวนี้มันก็จะมาทำแสงสว่างหรือมาใช้ได้ทุกอย่างเป็นพลังทั้งหมดเป็น energy ชั้นใดก็ดีในตัวของเรามีการหมุนหลายระดับ ใช่ไหม หมุนของอะไรบ้าง หมุนของธาตุดิน หมุนของธาตุน้ำหมุนของธาตุลมหมุนของธาตุไฟทุกธาตุหมุนทำไมมันจึงหมุน เพราะว่ามันเป็นกฎของอนิจจัง กฎของมันนะ การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงคือกฎของอนิจจัง และส่วนใหญ่ทำไมมันจึงหมุนเพราะหมุนจากที่สูงไปสู่ที่ ต่ำ หมุนจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำหมุนจากที่เกิดไปสู่ที่ดับหมุนจากที่เจริญไปสู่ที่เสื่อม เห็นไหมอันนี้มันหมุนตลอดอันนี้คือกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงจะมีการหมุน ตาของเราเนี่ยมันจะลืมอย่างนี้ตลอดก็ไม่ได้เพราะอะไร ก็พับทำไปพับเลยไปไง มันก็ทุกข์ใช่ไหมการหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยทำให้เราบำบัดทุกข์ ถ้ามันลืมมันไม่หลับก็ทุกข์หลับแล้วก็ไม่ลืมก็ทุกข์มันหลับหลับลืมลืมมันก็บำบัดทุกข์ได้ในโดยสัญชาตญาณนั่นนะอันนี้คือกฎของมัน เสร็จแล้ว เมื่อเรา มันมีการหมุนของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเราก็ เอาตัวการที่มันเคลื่อนมันไหวเป็นมอนิเตอร์เนี่ยเอามา หมุนให้เกิดตัวรู้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มาฝึกตัวรู้ตัวนี้การหมุนการเปลี่ยนแปลงการเสื่อมทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ให้เกิดตัวรู้ไหม ไม่เกิด เป็นสัญชาตญาณเกิดเหมือนกันเกิดไปทางรู้ผิด รู้ที่ไม่ถูกเช่นรู้ในการจะ ฆ่าสัตว์รู้วิธีการที่จะขโมย ฉ้อโกงก็รู้เหมือนกัน รู้ในการที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง รู้วิธีการที่จะพูดในทางถูกให้มันผิดในทางผิดให้มันถูกรู้ในการที่จะสนุกสนานรู้ลักษณะรู้ผิดเพราะรู้ไปในทางผิดปกติหรือผิดศีลใช่ไหม ถ้ารู้ในถูกเป็นไงรู้ในทางถูกไหมก็ว่า มันจะให้เกิดการดำรงอยู่ได้ไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันอยู่ร่วมกันเนี่ยรู้ในทางที่ถูกแล้ว ทีนี้มารู้ตัวเนี่ยรู้ผิด ก็มี รู้ถูกก็มีรู้ในตัวเราเนี่ยนะ รู้ผิดก็ เป็นลักษณะเบียดเบียนตัวเอง แต่สิ่งกันตรงนั้น ว่ารู้ถูกรู้ผิดถ้ารู้ผิดมันก็ให้เกิดความ สงบสบายความปลอดโปร่งความโล่งความ สว่างไสวกับตัวเองนี่รู้ถูกรู้ผิดก็ให้เกิดความอึดอัดขัดเคืองเจ็บปวดป่วย นะ คนก็มีทั้งสบายและทั้งป่วยเห็นไหม คนที่ป่วยก็เพราะรู้ผิดไปทำในสิ่งที่ผิดมาถึงป่วย สะสมมานานแต่คนที่รู้ถูกมันก็สุขภาพดี พอแก้ไขได้ดีเนี่ย เพราะนั้นพอเอามาใช้มันก็มีผลรู้ถูกรู้ผิดรู้ถูกเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิแต่รู้ผิดก็เรียกมิจฉาทิฏฐิ นี่คือมายอดของความรู้ทางพุทธศาสนา ฉะนั้นเรามาปฏิบัติจะปฏิบัติยังไงให้มันถูกก็สังเกตว่า มันจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินก็สบาย ไม่หนักไม่เหนื่อยไม่เหน็ดไม่หอบไม่หิว ไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่ปั่นป่วนไม่วุ่นวาย นั่นรู้ถูกละแต่ถ้ามันไปตรงกันข้ามเจ็บไปด้วยหืดหอบหอบหิวหนักเหนื่อยอึดอัดคับแค้น กดดัน อึดอัด frustrate ในพวกนี้รู้อะไรรู้ผิดแล้ว มันมีให้เห็นตลอดแต่เราจะเลือกมันเป็นไหม พระพุทธเจ้าท่านก็ทดลองมาท่านรู้ผิดท่านทรมานตัวเองเกือบตาย พอท่านมาเปลี่ยนคลิกใจปั๊บพอมารู้ถูกปั๊บท่านก็ โอ้สว่างไสว แล้วก็นำเอาความรู้ที่ถูกให้เกิดความสว่างคือความสงบความสุขความปีติความชื่นบานมาเผยแผ่มาแก้ไขความทุกข์ของมนุษยชาติ 2,000 3,000 ปีแล้วก็ยัง work อยู่เพราะนั้นในภาคปฏิบัติเราเอาง่ายๆเนี่ย ในชีวิตของเราในอิริยาบถของเราเนี่ย ถ้านั่งนานๆเนี่ยมันรู้สึกยังไง หนัก
สังขารปวด
หนักขาปวดขามันถูกหรือมันผิด เราสมมุติว่ามันผิด
กฎของไตรลักษณ์
กฎของไตรลักษณ์มันเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์นั่นแหละถ้าปล่อยมันเป็นไปตามกฎนั้นมันผิดใช่ไหมที่เราจะแก้มันยังไง ก็ต้องมี เอารู้ถูกเข้ามาแก้เอาตัวรู้ถูก รู้ถูกคือ มีสัมมาสติเข้ามาแก้ ก็เข้าไปแก้ด้วยกันเปลี่ยนใช่ไหม พอเปลี่ยนปั๊บ มันสบาย นี่รู้ถูกต้องแล้ว พอนั่งไปสักปั๊บหนึ่งมันหนักขึ้นมาอีกนี่ไอการที่มันเกิดมันดับมันเสื่อมไปตามเนี่ยมันถูกมันผิดอยู่ตรงนั้นแต่เรามาสมมุติเป็นภาษาว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดถ้าเป็นไปทางเสื่อมไม่ดีสมมุติว่ามันผิดถ้ามันเป็นทางดีทางสบายสมมุติว่ามันถูกเป็นสมมุติพูดขึ้นมา แต่ความจริงกฎความจริงมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ มีการพูดถูกพูดผิดทำถูกทำผิดเห็นถูกเห็นผิดขึ้นมาแล้วทีนี้ เป็นตัวบัญญัติ ท่านั้นการปฏิบัติในธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนนะทำให้เป็นเรื่องสบายแต่คนด้วยการรู้ผิดมามากก็แปลงให้มันเป็นเรื่องยาก แต่คนรู้ถูกมามากๆก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายได้การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้อยู่เกินวิสัยที่เราจะเข้าถึงเราจะมาปรับความรู้ของเราให้มันถูก รู้ได้ไงว่ามันถูกมันผิดท่านพูดเอาเองนี่ไม่ใช่จริงนี่ มันจะแย้งขึ้นมาแล้วใช่ไหม ท่านจะมีเกณฑ์เอาความจริงมาตัดสินไม่ใช่เป็นความถูกความผิดของใครแต่เป็นความถูกความผิดของความจริงที่ปรากฏที่ทุกคนสัมผัสได้ อย่างกินอาหารไม่ดีปวดท้องเนี่ย ให้ตอนกินมันก็อร่อยถือว่ามันถูกใช่ไหม แต่พอกินไปแล้วนานๆมันปวดท้องถือว่ามันผิดบางอย่างต้น ถูกปลายผิด บางอย่างต้นผิดปลายถูกบางอย่างต้นทั้งถูกเลยปลายก็ถูกด้วยบางอย่างต้นก็ผิดปลายก็ผิดเนี่ยนี่ความรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านละเอียด แต่ถ้าหากว่าเราไม่แยบคายขนาดนั้นเราก็เอ๊ะผมก็ทำตั้งใจทำดีเนี่ยทำไมมันเสียล่ะเอ๊ะผมก็พูดดีทำไมท่านเข้าใจผิดล่ะเอ๊ะผมก็ทำดีทำไมท่าน ไม่ชอบผมอะไรทำนองนี้ไหมมันละเอียดตรงนั้น ดังนั้นเราจำเป็นต้อง มีความแยบคาย อันนี้ไอ้คำว่าความแยบคายนี่มันลึกซึ้งมากในภาษาตำรามันเป็นถึง10ระดับแต่มาจำไม่ได้หมด นะวันหลังจะเอามาดูว่าไอ้ โยนิโสมนสิโยโสมนสิการ10ประการคืออะไรบ้างวันหลังจะมาให้ดู คือแยกแยะความละเอียดด้วยการสังเกตละเอียด เอาง่ายๆแค่นั่งอย่างเงี้ย ตอนแรกมันสบายใช่ไหมแต่ปลายเหตุมันเป็นไง ไม่สบายมันผิดแล้วแต่ต้นมันถูกอะ แต่ปลายมันผิดคือไม่สบาย แต่ทีนี้จะทำให้มันถูกตลอดได้ไงต้นก็ถูกปลายก็ถูกทำไง นั่งลงไปมันสบายพอเห็นว่ามันเริ่มไม่สบายก็แก้ไขใช่ไหม แก้ไขในทางที่ถูกมันสบายขึ้นมา แต่ไอ้ความสบายความถูกความผิดมันก็เป็นกฎของอนิจจัง มันไม่เที่ยงแต่ไอ้การที่เปลี่ยนกฎของอนิจจังถูกบ้างผิดบ้างให้มันเที่ยงให้มันดีขึ้นมาทำไงต้อง มีตัวรู้ถูกขึ้นมาเรามาสร้างตัวรู้ถูก รู้แล้วไงมันรู้ถูกก็รู้แล้วมันสบาย รู้มันสว่างรู้แล้วมันแจ้งรู้มันสดชื่นรู้มันไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมรู้ไม่เศร้าไม่หมองมันถูก แต่รู้แล้วมันง่วงเหงาเศร้าซึมมันเศร้ามันหมองมันอึดอัดมันคับแค้นมันปฏิฆะมันหงุดหงิดมันผิดแล้วต้องแก้ไขทันที ถ้าเราไม่มี การแก้ไขสิ่งนั้นเรียกว่าเรารู้ผิด แล้วใครจะไป ตัดสินให้เราเองเนี่ยลงโทษเราเองใช่ไหม เนี่ยความรู้ของพระพุทธเจ้าวิเศษมากๆเลยแต่ทำไมคนถึงเอาไม่ได้ใช้ไม่เป็น ก็เพราะว่ามันเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านจึงตำหนิเรื่อง มิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก แล้วท่านก็ยกย่องเรื่องสัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องวิเศษมากถึงเอามาเป็นมรรคองค์ที่หนึ่งปฐมมรรคของอริยมรรคมีองค์แปดเลยสัมมาทิฏฐิสมาทานา สัพพทุกขาอุปจคุงผู้ใดก็ตามสมาทานเห็นความเห็นที่ถูกเข้าใจที่ถูกผู้นั้นชื่อว่าสามารถขจัดทุกปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้หมดเลย แต่มรรคองค์อื่นท่านไม่พูดถึงเลยนะแต่ท่านมรรคพูดถึงองค์นี้เลย สัมมาทิฏฐิสมาทานา ดังนั้นเนี่ยในการปฏิบัติของเราต้อง ไม่ลืมในการที่แก้ไขเรื่องถูกเรื่องผิด ด้วยการสังเกตตัวเองไม่ใช่แบบคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ใช่คำสอนของ อันนี้มันเป็น common sense ทุกคนสัมผัสได้ ใช่ไหม กินน้ำมันร้อน เผาปากเรามันถูกหรือมันผิด มันผิดทีนี้จะทำไมกินแล้วมันไม่เผาปากเรา ก็ทำน้ำที่มันร้อนให้มัน เย็น
ผสมเย็น
ผสมเย็นกินอาหารมันเผ็ดมันเผาท้องเราทำไงไม่ให้มันเผ็ด ก็ทำให้มันน้อยลง ใช่ไหมเหมือนกันในสิ่งถูกสิ่งผิดสิ่งดีสิ่งชั่วเราต้องทดสอบสัมผัสด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อคนอื่นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อ แต่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองแต่ความรู้ที่จะไปทำให้มันถูกมันผิดเราจำเป็นต้องฟัง จากพระพุทธเจ้า ฟังจากสาวกของพระพุทธเจ้าฟังจากท่านผู้รู้ฟังจากครูบาอาจารย์ เพราะอะไรเพราะท่านพิสูจน์มาแล้ว ไม่ใช่มามั่วพูดกันท่านพิสูจน์มาแล้วมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าหากว่าไม่เชื่อไม่เอามันก็เป็นเรื่องของ คนคนนั้นจะต้องผิดต้องบาปต้องทุกข์ต่อไป แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ท้อถอยนะ พระ เทวทัต หรือใครก็ตามที่กล่าวหาท่าน ท่านก็ไม่ท้อถอยท่านก็ตามช่วยอย่างนั้นเป็นวิสัยของผู้รู้ท่านก็เกิดมีเมตตาขึ้นมาท่านไม่ท้อถอยใครจะเอาไม่เอาท่านก็พยายามทำอย่างนั้นอันนี้เป็นวิสัยของท่านผู้รู้ต้องมีเมตตากรุณาตรงนั้น เพราะคนทุกคนเกิดมาไม่ได้ ฉลาดมาทุกคน ไม่ได้ถูกมาทุกคนก็ต้องมาฝึกมาสอนกันใช่ไหม ดังนั้นให้สังเกตง่ายๆเรานั่งนี่นานๆ เอ๊ะนั่งตอนแรกมันสบายมันถูกใช่ไหมเอานั่งนานๆทำไมผิดเพราะมันเป็นไปตามกฎของมัน ทีนี้จะทำไงให้มันกฎอันนี้ไม่ทำร้ายเราก็รู้สึกตัวเข้าไปเปลี่ยน เปลี่ยนอิริยาบถใหม่ เปลี่ยนแล้วไอ้ที่หนักๆหน่วงๆเมื่อกี้เป็นไง หายไปมันถูกต้องแล้วเนี่ยเพราะมันสบายขึ้นมา เอาที่มันสบายเกินไปสบายจนหลับทั้งวันเลยแบบนั้นเป็นไง ก็ไม่ได้อีกสบายเกินไปท่านเรียกว่าสุดโต่งอีก หรือทำให้เอ้ามันต้องปวดอย่างเงี้ยแล้วมันยังไงเอามันให้มันไม่เที่ยงเนี่ยเอาให้มันตายไปเลย นั่งให้มันตายไปเลยอดให้มันตายไปเลยอันนี้ก็สุดโต่งไปอีกทางหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านบอกมันผิด เห็นไหม สิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาต้องกำหนดต้องเรียนรู้ไม่ใช่ดันทุลัง ต้องทดสอบต้องทดลองด้วยตัวเอง นะ เราโชคดีขนาดไหนที่มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนละเอียดละออขนาดนั้น แต่เราเข้าถึงแค่ไหนเราก็พูดได้แค่นั้นเราก็สัมผัสได้แค่นั้นเราต้องพิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้ามีทางเดียวต้องพิสูจน์เท่านั้น เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ท่านไม่ให้เชื่อแต่ต้องพิสูจน์ด้วยสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคนมันจะโง่ขนาดไหนเนี่ยนะมันก็สัมผัสความจริงแค่นี้ได้หมด ใช่ไหมอย่างท่านจุลปันโทโง่ขนาดที่ว่าคาถาแค่สี่บรรทัดท่องทั้งพรรษาจำไม่ได้เลยนะแต่เราไม่เป็นขนาดนั้นเราแค่ท่องแค่วันเดียวมันก็ได้แล้ว นั้นก็ยังมีโอกาสเข้าถึงธรรมของท่านเห็นไหม พอเราไม่โง่ถึงขนาดนั้นนะเราแก้ไขได้รวดเร็วกว่านั้นอีก ดังนั้นมันต้องมีช้อยต้องมีโอกาสที่จะทำได้แต่ว่า บางทีความเห็นถูกเห็นผิดไม่ได้แก้กันง่ายๆเพราะคนสั่งสมเรื่องทิฏฐิมานาน เรื่องความผิดเห็นมานานไอ้การที่เราได้เกิดมาชาติแล้วชาติอีกทุกข์แล้วทุกข์อีกเนี่ยก็เพราะความเห็นผิดของเรานั่นแหละถ้าเราเห็นถูกโอปนี้เราไม่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดขนาดนี้แล้วนะมันบางทีมันเป็นชีวิตของเรานั่นแหละไอ้การที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะความเห็นผิดของเรา ถ้าเราไปสำคัญมั่นหมายสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตน ไปสำคัญมั่นหมายสิ่งว่าเป็นสุขว่าเป็นทุกข์สำคัญสิ่งมั่นหมายในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง สำคัญมั่นหมายในสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตนเนี่ยความสำคัญผิดแล้วนี่มันถึงได้เราได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันนี้ เราโชคดีพอได้มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านวางไว้เสร็จแล้วเรามีแต่เอามา พิจารณาตามสติปัญญาของเราแล้วเอาไปลงมือทำแก้ไขบางทีวันเดียวมันเข้าถึงเลยนะในสมัยครั้งพุทธกาลใช่ไหมบางทีท่านแสดงธรรมแค่ไม่กี่ชั่วโมงอย่างพาหิยะทารุจิยะทั้งยะสกุลบุตรเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงเอาบรรลุเป็นพระอรหันต์เฉยเลย เพราะท่านเปลี่ยนความคิดเห็นได้ทันที มีศรัทธาแต่เราบางทีปฏิบัติมาเป็นร้อยวันพันปียังไม่ไปไหนเลยเพราะมันเปลี่ยนความคิดไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้ทุกข์อย่างนั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นแต่จะไปโทษใครนะ ดังนั้นในจุดนี้ต้องขยัน ปรับเปลี่ยนแก้ไข นะ แล้วการปรับเปลี่ยนแก้ไขนี้ให้เห็นความจริงให้รู้จากความจริง ไม่ใช่มาตั้งทฤษฎีของตัวเองขึ้นมา ความจริงคืออะไรความจริงคืออย่างที่กล่าวแล้วอันไหนที่มันถูกต้อง มันก็ให้เกิดความสุขความสงบความสบาย อันไหนที่มันไม่ถูกต้องมันก่อให้เกิดความอึดอัดเจ็บป่วยคับแค้นอึดอัดขัดเคืองทั้งกายทั้งใจ ง่ายๆมันไม่ยากเลยนะ แต่บางอย่างเราทำผิดเพื่อที่จะให้มันถูก บางอย่างที่ทำให้ถูกเพื่อจะให้มันผิดก็มีเช่น พ่อแม่ตีลูกเนี่ยถามว่าลูกเจ็บไหม เจ็บใช่ไหมแม่พ่อแม่ทำผิดไหม ทำผิด อันนี้ลูกมันเจ็บมันผิดแล้วอะทำไมบอกไม่ผิด
การสั่งสอนอะ
นี่เขาเรียกว่าทำบางอย่างทำผิดเพื่อให้มันถูก รู้เจตนา รู้เป้าหมาย ใช่ไหม เรากินพริกมันเผ็ดเผ็ดมันถูกเผ็ดเนี่ยมันสบายหรือไม่สบายไม่สบายแต่ทำไมเรากินพริกอ่ะ นี่ต้องลึกและลึกให้ดีพิจารณาให้ลึกนะทำไมเรากินพริกอ่ะเพราะมันเป็นส่วนที่จะทำความถูกความผิดเนี่ยมันสมมุติเกินขึ้นถ้าอันไหนมันเกินไป ถ้าเรียกว่ามันผิดอันไหนมันพอดี เรียกว่ามันถูก
บางทีถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามันเผ็ดมันเค็มมันพอดีอร่อยใช่ไหม แต่ถ้ามันเผ็ดมันเค็มมันเกินพอดีเป็นไง เป็นโทษใช่ไหมไม่อร่อยใช่ไหมอันไหนก็ตามที่มันเกินพอดีเนี่ย สิ่งที่ดีก็กลายเป็น ดีแย่ลง เป็นชั่ว สิ่งที่แย่อยู่แล้วก็ยิ่งแย่ลงไปอีกเพราะมันเกินพอดี การปฏิบัติธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกให้ใช้หลักมัชฌิมาปฏิปทา คือพอดี ถ้ามันสบายเกินไปก็ ผิดถ้ามันทุกข์เกินไปมันก็ผิด แต่ทั้งทุกข์ทั้งสุขเอามาใช้มันพอดีมันกลายเป็นถูก เพราะนั้นสัมมาทิฏฐิท่านจะเป็นทางสายกลาง ท่านจึงเรียกว่าทางสายกลางคือสายกลางคือทำให้มันพอดี ที่เนี่ยเรามาใช้คำว่าพอเพียงนะแต่ไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ไม่ได้พอเพียงแต่พอดีมันใช้ได้ เพราะนั้นทั้งถูกทั้งผิดทั้งดีทั้งชั่วถ้าใช้มันพอดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ถูก ถ้าใช้ไม่พอดีแม้สิ่งที่ดีก็เป็นที่ผิด การตีลูกเพื่อการสั่งสอนแต่พอดี ลูกมันก็ดีขึ้นมาถ้าตีแล้วตีอีกตีจนกระทั่งว่ามันโกรธโมโหมันเห็นพ่อแม่ไปไงผิดไปเลยอันนี้เกินพอดี ใช่ไหมตีมันทุกวัน ลูกก็เข้าใจพ่อแม่ผิดว่าชังมันเกลียดมัน มันเกินพอดีแต่ถ้าตีแล้วเกินตีพอดีทำความเข้าใจให้มันเกิดปัญญามันก็จะเชื่อมันก็จะกลับตัวได้ เข้าใจไหม พริกก็เหมือนกันรู้ว่ามันเผ็ดเกลือรู้ว่ามันเค็มถ้ากินเกินไป ท้องเราพัง ใช่ไหมแต่ถ้าหากใส่สัดส่วนเดียวพอดีมันกลับอร่อย เพราะฉะนั้นการใช้สิ่งใช้ของทั้งหลายทั้งปวงท่านจึงให้สร้างตัวรู้หรือสร้างตัวปัญญาให้ถูกต้องก่อน แล้วเราจะไปใช้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัตถุที่เป็นสมมุติแต่พอดีเราก็จะได้อานิสงส์เป็นความสุขความสบายทั้งกายทั้งใจ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ที่ถูกต้องแล้วไปใช้สมมุติผิดไปใช้ปรมัตถ์ผิดเราก็ได้รับความเดือดร้อนตกนรกหมกไหม ไปเวียนว่ายแต่เกิดไม่รู้จักจบจากสิ้น ใช่ไหมอย่างที่ ตัวอย่างที่เห็นในครั้งพุทธกาลแต่คนไหนที่ทำถูกต้องพอดีกลายเป็นพูดเป็นอมตะเป็นพระอรหันต์เป็นพุทธเจ้า ใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นมันมีผลอย่าง เป็นนัยยะสำคัญ เราต้องศึกษาทำความเข้าใจเรื่องนี้แล้วเราอาตมาจึงทำเรื่องนี้เรื่องเดียวไม่ทำเรื่องอื่น ทำเรื่องรู้สึกตัวเนี่ยใครจะว่าไงใครจะว่าโง่งมงมงายไงก็ไม่สนแล้วเพราะเรื่องนี้มันทำให้เราปลอดภัยทำให้เราสบายทำให้เราเป็นสุขทั้งกายทั้งใจ แต่ขณะเดียวกันเราก็เกิดความ ถ้าหากคนรู้ถูกเข้าใจถูกแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอันหนึ่งเกิดขึ้นก็คือ ตัว เมตตากรุณา ท่านใช้คำว่ากรุณาธิคุณ ถ้าหากเข้าสู่หลักพอดีมันจะมีคุณสมบัติ3ประการ1รู้ถูกต้อง2สะอาดบริสุทธิ์3เกิดความเอื้ออาทร คุณของพระพุทธเจ้า3อย่าง ไม่อยากจะผูกขาดเฉพาะว่าพระพุทธเจ้าเจ้าชัยคุณของผู้รู้ที่แท้จริงมีอยู่3อย่าง1ทำอะไรใช้ปัญญา2เอาความบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง3รู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเพราะเราอยู่ร่วมกันร่วมโลกกัน ใครรู้จริงเนี่ยต้องมีคุณสมบัติ3ประการนี้ ถ้ารู้ไม่จริงคุณสมบัติ3ประการนี้ไม่ปรากฏ หรือปรากฏแต่มันน้อยมาก เพราะนั้นไม่อยากจะใช้คำว่าคุณของพุทธเจ้าคุณของผู้รู้ใครก็ตามรู้ธรรมะที่ถูกต้องต้องคุณสามประการนี้ต้องปรากฏ ต้องเกิดปัญญา ต้องนิยมใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์สะอาดเป็นหลัก แล้วก็แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองมีแบ่งปันสติปัญญาแบ่งปันความถูกต้องด้วยการแนะนำด้วยการสั่งสอนด้วยการอบรม3อย่างแค่นี้ นี่เป็นเกณฑ์ตัดสินว่าคนนั้นรู้ถูกหรือรู้ผิด นะ ดังนั้นธรรมะความสอนพระพุทธเจ้านั้นง่าย เปิดเผย แต่ทำไมมันกลายเป็นมืดเป็นดำเป็นสับสนวุ่นวายเพราะเรายังรู้ยังไม่ถูก เพราะเรายังไม่รู้ความจริงไม่ตามความจริง ก็เรียนรู้ความจริงจากพื้นๆเนี่ย ใช่ไหมทำงานนาน หนักเหนื่อยสบายไหมไม่สบายก็ผ่อนมา ทำปานกลาง ไม่ทำเลยมันก็ให้เกิดไม่ก็ให้เกิดความขี้เกียจก็ให้ไม่ได้การไม่ได้งานก็ให้เกิดความเอาคุณต่างๆก็ทำงานขึ้นมาบ้าง ทำงานมาหนักมาเหนื่อยมันก็ผ่อนลงให้มันสบาย หลักพอดีใช่ไหมนั่งนานอย่างนี้นั่งนานเกินไปทำให้หนักเหนื่อยเจ็บเหน็บ ใช่ไหม ก็เปลี่ยนแปลงไปให้มันสบาย เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงอย่างมีความรู้ท่านเรียกว่าภาวนาท่านเรียกว่าวิปัสสนาแต่ปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลงโดยปราศจากความรู้ท่านเรียกว่าเป็นตัณหาอุปาทานเป็นอวิชชา เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หลักอะไรซับซ้อนเลยนะเป็นหลักที่ง่ายที่ชัดแต่ทำไมคนเข้าใจยาก หนึ่งมันไม่มีศรัทธาหรือศรัทธาไม่มากพอ สองขาดความเพียรหรือมีความเพียรแต่เป็น มิจฉาวายามะไม่เป็นสัมมาวายามะ สามขาดสติในการสำรวจตรวจสอบสี่ขาดความตั้งใจขาดความมั่นคงในการที่จะทำอะไรห้าขาดการตรวจสอบขาดปัญญาขาดการตรวจสอบขาดการพิจารณาขาดการใคร่ครวญขาดการเห็นที่ถูกต้อง มันขาดองค์ประกอบ5ประการเนี่ยนะ ดังนั้นเอง ในเรื่องเหล่านี้อามาจึงไม่ท้อถอยในการที่จะทำเพราะมันเป็นหน้าที่เป็นงานเป็นอาชีพไปแล้ว ตลอดชีวิตที่จะทำนะ มันมีเรื่องนี้เพราะว่าเราไปหาเงินหาทองก็ดีเพื่ออะไร เพื่อความสุขความสบายเรามีลูกมีเมียมีผัวเพื่ออะไร เพื่อความสุขความสบายเรามีทรัพย์สมบัติมีบ้านมีช่องมีรถมีลาเพื่ออะไรเพื่อความสุขความสบาย แต่ว่าอันไหนมัน ถาวรไม่ถาวรกว่ากัน ใช่ไหม เราหาเงินทั้งปีทั้งชาติถามว่าเรา ไม่ต้องปฏิบัติธรรมเราก็ไปสวรรค์นิพพานได้ไหม ไม่ได้เรามีผัวมีเมียที่ดีที่สุดไม่ต้องปฏิบัติธรรมก็ไปมรรคผลนิพพานได้ไปได้ไหม ไม่ได้เรามีสมบัติล้นฟ้าล้นแผ่นดินมันจะไปมรรคผลนิพพานได้ไหมไม่ได้เห็นไหม มันไปได้ส่วนเดียวคือส่วนกายแต่ส่วนใจมันไปไม่ได้แต่พอมาทำเรื่องจิตมาทำเรื่องของ ตัวรู้ที่ถูกต้อง มันก็ไปสู่ความสุขความสบายโดยที่ต้องไม่ต้องลำบากกับสิ่งเหล่านั้นเลยไม่ต้องไปลำบากในเรื่องวัตถุแต่เราก็ไม่ถูกมีวัตถุพอใช้ นะ แต่ถ้าหากว่าเราอับจนทางด้านภูมิธรรมอับจนทางด้านจิตใจนอกจากจะมีวัตถุไม่พอใช้เป็นโฮมเลสแล้วจะตายด้วยนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเห็นแจ้งจุดนี้ท่านก็ขวนขวายในเรื่องของการ ศึกษาด้านธรรมเป็นหลัก ด้านวัตถุนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบต้องเสื่อมตลอดแต่นามธรรมถ้าทำถูกต้องมันเจริญตลอด นะ ดังนั้นให้เข้าใจเห็นแจ้งในเรื่องนี้แล้วเราจะปฏิบัติได้ดีแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลามาก แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้ฉันเห็นยังไงฉันเชื่อยังไงก็จะเอาของฉันอย่างนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงปฏิบัติเถอะร้อยวันพันปีทุกข์ทับตาย แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงทันทีนะ สามารถพลิกจากโจรให้เป็นพระอรหันต์ได้อย่างเรื่ององคุลิมาน เพราะฉะนั้นประการสำคัญมาอยู่ที่การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนใจตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ทันทีมันดีขึ้นทันทีแต่เปลี่ยนถูกเปลี่ยนผิดต้องใช้ปัญญาอีก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านไม่มีหน้าที่ที่จะไปจูงแขนให้ทำเลยท่าน อาคาตาโลตถาคาตาปฏิปันนาปโมคันติชายิโนมรพัฒนาท่านบอกว่าเราตถาคตเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้บอกทางเท่านั้นนะเป็นผู้เปิดของที่ปิดให้ดูเป็นผู้หงายของที่คว่ำให้ดูเป็นผู้ชูแสงสว่างในที่มืดให้ดูเท่านั้นนะแต่หน้าที่ของเธอ ต้องทำต้องปฏิบัติเอาเองหน้าที่ของท่านมีแค่นั้น นะ ดังนั้นในจุดนี้ก็เหมือนกันกัลยาณมิตรของเราจะดีจะเก่งขนาดไหนนะก็มีหน้าที่ชี้ทางเท่านั้น แต่หน้าที่ของเราปฏิปันนาปโมคติชายิโนมาลาปนา ต้องทำความเพียรด้วยตนเอง ด้วยพินิจพิจารณาด้วยปัญญา เราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ถ้าหากความเพียรนั้นเป็นมิจฉาวายามะไปยิ่งเพียรไปก็ยิ่งทุกข์ แต่ถ้าเป็นสัมมาวายามะยิ่งเพียรไปก็ยิ่งสบาย เพราะนั้นตัวมรรคมีองค์8จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างพอดิบพอดีนะ ดังนั้นในช่วงเช้าเนี่ย ก็ให้อารมณ์กันแค่นี้เพื่อที่จะปรับ ทุกอย่างบางทีถ้าหากว่าความคิดเห็นถูกต้องเราไม่ต้องเพียรอะไรมากมันก็ไปถูกหมดแต่ถ้าความคิดเห็นไม่ถูกต้องเราเพียรไป กี่ร้อยวันพันปีก็ยังผิดอยู่นั่นดีความเพียรก็ไร้ผลนะก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจ